ค่ะอ่ะอ่ะพี่ไมค์วันนี้ได้เลิกดีค่ะเปิดร้าน
ครับผม วันนี้ก็วันเป็นเป็นวันเปิดร้านบองชานะครับโหดีใจมากๆเลยนะครับเสียดายอย่างเดียว
ค่ะ
วันนี้ฝนตกอ่าใช่เพราะว่าไม่มีคนเอาตะไคร้มาให้ผมไง
อ่า อ่า
ไม่งั้นปักแล้ว
อ่ะ
พายุเลยทีนี้
บองชามาจากไหนพี่ไมค์
บองชานะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย เมื่อต้นปีที่ผ่านมาผมเริ่มทำธุรกิจกับอ่าอีกธุรกิจหนึ่งนะฮะแล้วก็มี partner เป็นคนกัมพูชาด้วย แล้วทีเนี้ยตอนที่เราเริ่มทำชานม partner ก็บินมาเยี่ยมเราพอดี แล้วเขามีโอกาสได้กินชานมเราแล้วเราก็ชอบมากอยากเอาไปเปิดที่นู่น เราก็เลยหาชื่อกัน จนได้ชื่อว่าบองนะครับ ซึ่งแปลว่าพี่ชายในภาษากัมพูชา
อ่า
แต่ในขณะเดียวกัน มันพ้องเสียงกับภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าดี
ค่ะ
พอมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเป็นอะไร
ร้านชาดีๆของพี่ไม
ถูกต้องครั้บ ชาดีๆของพี่ไม้
ไม่ทำไมถึงตัดสินใจทำแบบว่าชาไข่มุกอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นเพราะว่าเราชื่นชอบการกินน้ำ
จริง ๆมันเริ่มจากจากความชอบก่อน เราชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่จำความได้คุณแม่ก็พาไปซื้อนู่นนี่ก็ชอบมาจนปัจจุบัน แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราเป็นคนที่ ดูแลสุขภาพด้วย ทีเนี้ยแต่เราก็ชอบกินชานมมากอะเราก็เลยอยากรู้ว่าในชานมมันมีอะไรนู่นนี่แล้วเราก็ได้มาทำธุรกิจกับพี่ๆที่มีความชอบและความอยากจะทำเดียวกัน ก็เลยเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ขึ้นมา
ครับเราได้ปุ๊กเหรอครับมาลงขันด้วยหรือว่าเป็นไมค์เป็นแกนนำหลักหรือปุ๊กเป็น partner
ครับ มา
จริงๆไมค์เป็นแกนนำก่อนค่ะแต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้เราทำธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งที่กัมพูชาอยู่แล้วค่ะแล้วก็ตัวไมค์เองอะมาริเริ่มทำอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังเหมือนหนูก็เข้ามาช่วยก็เลยได้กลายเป็นแบบ
ลง ครับผม
partner กันอะไรอย่างเงี้ย
เออถึงว่าทำไมไม่เห็นแต่รูปเป็นโลโก้ของไมค์คนเดียว
แต่ว่าแต่ว่าไมค์เราตั้งใจที่จะให้ไมค์เป็นเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อเป็นแกนนำ
ครับ
เหตุผลก็คือว่าเราคิดว่าสาวๆน่าจะเข้ามากินเพราะว่าเขาอะไรอย่าง
อ๋
เหมือน
เงี้ย
อ
เรามาช่วยดูแลเรื่องการตลาดเพราะเป็นห่วงอะไร
ค่ะ ใช่จริงๆก็ก็ดูรวมๆทั้งหมดแหละค่ะ <laughs> จะเข้าให้ได้เลยก็ก็ดูรวมๆทั้งหมดค่ะจริงๆหนูเป็นคนเวลาทำงานแล้วค่อนข้าง
รีบเนาะรีบเนาะ
strict ก็ก็ก็เลยดูคอยดูคอย
ครับ
จริงๆก็ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยแหละค่ะ
ครับลงทุนไปเยอะขนาดไหนครับ
กี่ร้านพี่ไมค์
ก็ก็หลายคนก็หลายอยู่ครับ จริง ๆ ตอนที่ทำเนี่ยเราก็ทำจากผมนี่แหละแล้วทีเนี้ยเวลาเราประชุมกันเนี่ยเราก็ประชุมสองเรื่องต่อแล้วปุ๊กก็จะอยู่ด้วยตลอด แล้วเขาก็จะมีความคิดเห็นที่โอ้โห แบบเออถ้าขนาดเนี้ยมาทำด้วยกันเลยเราก็เลยอื้อหือก็เลยมาลงทุนด้วยกันหลายคนครับองค์กรเรา
เราก็ยังเปิดโอกาสให้คนอื่นมาซื้อแฟรนไชส์ด้วย
มาทำแฟรนไชส์ด้วยอะไร
ใช่
จริงๆเราอะไม่ได้เน้นหลักที่การเปิดชาร้านชาขายค่ะเราเน้นเกี่ยวกับเรื่องแฟรนไช
ขายแฟรนไชส์
ครับ
ส์ค่ะเพราะว่าเราคิดว่าตลาดชานมไข่มุกอะมันขยายไปได้อีกอีกเยอะเลยอะค่ะโดยเฉพาะตลาดต่างจังหวัดที่หลายๆคนอยากกินชานมไข่มุกอะอย่างหนูลงรูปเงี้ยทุกคนก็จะแบบมาเปิดนครสวรรค์นะคะมาเปิดที่นั่นที่นี่ที่นู่น
อ่า ครับ
คือว่าเออจริงๆมันเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเราก็คิดว่าคนไทยในยุคปัจจุบันนะคะคิดว่าการที่เขาจะมีอาชีพโดยการที่ลงทุนไม่มากอะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตอนนี้กี่สาขาสองเนาะ
กี่สาขาครับ
ตอนนี้ตอนนี้เซ็นไปแล้วสิบกว่า
รัชดาสาม
สิบกว่าสาขา
สาขาค่ะ
เราวางใน
อ๋อ
เราวางเป้าไว้เท่าไหร่คะ
อนาคต ประมาณกี่สาขา
เป้าในปีนี้เราวางว่า สามสิบ สาขา นะคแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมาก
อืม
อืม
อ่าอ่ะ
ๆนะ
อย่างต่างประเทศอีกเหมือนกันก็มีการวางแผนจะไปต่างประเทศด้วย
เราเปิดตัวอย่าง
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะเรา
ยังไงบ้าง
plan จะไปกัมพูชาก่อนที่จะมาประเทศไทยค่ะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นโควิดเนาะแล้วอย่างแฟรนไชส์เราเราให้ train ตัวต่อตัวด้วยอะค่ะ คือเราไม่ได้ส่งสูตรผ่าน
อืม ครับ
ออนไลน์ เราจะต้องมาเรียนเองอะไรเอง ก็เลยคิดว่างั้นเราดำแบบดำเนินการที่ไทยไปก่อนดีกว่า
จริงๆกัมพูชาเขาพร้อมแล้ว คือเขาโทรมาคือแทบแบบสัปดาห์ละหลายครั้งเลยฮะว่าอยากจะเอาไปทำเมื่อไหร่จะมาแต่ทีเนี้ยเราก็คำนึงถึงเรื่องของคุณภาพว่าถ้าเกิดมันไปเปิดแล้วเนี่ยเราไม่ได้ไปดูเองคือเราไม่ได้ไปชิมเองเราก็ไม่อยากให้เสีย
ค่ะ กลัวสูตรมันจะไม่เป็นไปตามที่ต้นฉบับเป็น
ดูแลยากไหมคะสำหรับร้านนี้
ครับ
ดูแลยากไหมใช่ไหมคะ ตอนแรกก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่ามันหลาย ๆ อย่างเนาะ อย่างที่บอกว่า คือหนูชินชาจนหนูเลิกกินชาไปเดือนนึง พี่มันเยอะมากแล้วน้ำหนักขึ้นอ่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กินตามเกณฑ์มาตรฐาน เรากินแบบหกสิบแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไข่มุกที่ต้องเชื่อมน้ำตาลน้ำเชื่อมเนี่ย เราเชื่อมแค่ไหนที่จะอร่อยเมื่อเมื่อผสมกับชานมอะไรเงี้ยมันยากอะค่ะ
ไม้ขยายเยอะขนาดนี้ลงทุนก็เกือบสิบล้าน
หลัก กี่หลัก
ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดหลัก
หลัก
แล้วกระแสเป็นไงอาคิดว่าสำหรับเราคาดหวังไว้กับธุรกิจนี้เยอะไหมขนาดไหน
คือเราทำธุรกิจเหมือนกับเราทำงานในวงการทุกอย่างคือเราตั้งใจอยู่แล้วนะครับเราก็อยากให้มันประสบความสำเร็จเราก็ลงทั้งทุนที่เป็นเงินนี่แหละแล้วก็ลงทั้งแรงด้วยคือก็อยากให้มันสำเร็จนะฮะก็ทำเต็มที่ฮะ
อันนี้ถือเป็นการวางอนาคตไป
ร่วมกันไปเลยไหมคะ
เร็วๆใช่ไหมคุณปุ๊ก
เคยถามผมแล้ว ครับผม ก็ถ้างานอ่าถ้างานที่ทำร่วมกันมันไปด้วยดีนะครับเรื่องของอนาคตมันก็น่าจะใกล้ขึ้น
ครับแต่คู่เราไม่กลัวเหรอเขาบอกว่าคนแบบเป็น
ทำธุรกิจด้วย
ปัญหา
ด้วยกันแล้วก็จะ
กันจะมี
การ
มีปัญหากันอะไรเงี้ย
ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เรา
เอาเรื่องเงินใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนก็จะแบบแตกคอกันก็มีนะคุณปุ๊ก
ถ้าตีก็คงตีกันหลายงานเพราะว่าลงทุนกันหลายงานมากแต่จริงๆไม่มีหรอกค่ะจริงๆก็หนูว่าช่วยๆกันนะคะแล้วก็หนูว่า
อ๋อ
หนูว่าเราต่างรู้จักกันในมุมที่มีทั้งมุมไม่ดีและมุมดีอะไรเงี้ยเวลาทำงานเราเป็นตัวกลางในการสื่อสารกับ partner คนอื่นด้วยว่าอ๋อ way ของไมค์ประมาณนี้ค่ะ way ของปุ๊กประมาณนี้เลย
อ่าเรียกว่าใช้ใจบริหารงาน
อื มมาจาก
มามาให้ได้
อื
ใจเย็น
ม
ยังไงคะ
เออ
ก็ต้องมีความเชื่อใจกันอยู่แล้ว
เออ
ก็เชื่อใจค่ะก็หนูว่าเราเราใช้ใจในการทำชานมไข่มุกแล้วกันค่ะ
ครับผม
ถือว่าเราฝากอนาคตไว้กับ คนนี้แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ถามปุ๊กลุกก่อนหรือยังไงดีคะ
อ่า
เอาก่อนอ่ะพี่ไม้ตอบ
เอาไหม
อ่ะ
อะไรอะไรนะครับ
ไหมคือแบบถือว่าฝากอนาคตไว้ก็คือมั่นใจแล้วว่าคนเนี้ยแหละคือคนในอนาคตของเรา
เพราะธุรเพราะทุกธุรกิจแหละที่จะเห็นพี่ปุ๊กลุกมาช่วยดูแล
อ่า ก็จริงๆอย่างที่บอกเรารู้จักกันมาหลายปีแล้วนะครับเวลาเรามีอะไรเราก็จะคิดถึงกันเป็นคนแรกๆนะครับในเรื่องของงานทุกๆอย่างผมก็ปรึกษาเขาจนมาถึงธุรกิจที่ทำร่วมกันก็ชักชวนเขามาทำนะก็ไม่ค่อยตรงคำถามแต่ก็ประมาณนี้แหละ แต่ก็ครับก็ทำงานด้วยกันโอเคครับ
ครับ
เพราะด้วยความที่เราสนิทกันมากอะนะครับทำงานก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
แต่ไม่ใช่เรื่องงานเนี่ยคือเรื่องงานแต่งงานไงเออก็ทำธุรกิจด้วยกันเยอะอันนี้แล้วอะมันก็ต้องมีความแบบ
โอ้
วางรากฐาน
เออ
นี่ไปจนถึงแต่งงานเลยเหรอจ๊ะ
อ๋อ
ถ้าจะยก เขายังไม่เปิดกันเลยนะจ๊ะ จะไปแต่งงาน
อ๋อ อ่ะแล้วเราเราอยากแต่งไหมอ่ะ
จะเปิดเลยไหมเออ
บอกรู้ว่า
เหงื่อแตกเลย
<laughs> เอาอยู่ อยู่ต่อหน้าไม้อยู่แล้วอ่ะ
ทำงานทำงานก่อนหาเงินก่อนหาความมั่นคงก่อนครับ
ต้องเก็บเยอะเท่าไหร่ครับถึงจะไปขอเขา
ต้อง จริงๆก็เก็บมานานแล้วแหละนั่นน่ะ
แต่ก่อนหน้านี้พี่ไมค์บอกว่าไม่ติดที่ทุกคนเรียกว่าแฟนแล้ววันนี้จะติดไหมคะที่จะเรียกว่าแฟน
นะ
ที่จริงจะถ้าพวกพี่ใช้คำว่าแฟนอะไรอย่างเงี้ยไหมพวกได้ไหมได้
ครับผม
ได้
ไหม
ก็ก็แล้วแต่คนจะเรียกครับใช้ว่าอะไรก็ได้แต่ในส่วนตัวของเราเนี่ยเรามีความรู้สึกที่ดีให้กันมากอยู่แล้ว
แล้ว เอ้ ย อ่า
นะครับผมอืม
แล้วเราเราเรามีแบบเรียกกันสองคนว่าอะไรอะจ๊ะ
อันนี้เขินเขินสตันเขิน
เราเรียกกันสองคนว่าอะไรจ๊ะ
ขอให้เป็นเรื่องของเรานะคะ
อ่า
หรอ
พี่ออฟ
เอาชื่ออะไรพี่ออฟนะจากที่ไหนอะ
แล้วอย่างนี้มีข่าวดีจะเชิญไหมคะ
คือถ้าถามหนูอะหนูว่าจริงๆ หลาย ๆ คนก็รู้ว่าเราอยู่ใน moment ที่ผู้ใหญ่รับรู้ค่ะ แล้วก็คือ ไม่อยากรีบร้อนจริง ๆ เพราะคิดว่า วงการบันเทิงทั้งสองคนมันไม่ค่อย ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่
แต่ว่าเรายังสนุกสนานการทำงานอยู่ปะเกี่ยวด้วยไหม
ใช่ค่ะไอ้เรื่องแต่งงานอ่ะมันมันมันไกลมากค่ะ แต่ว่าใน part ของความสัมพันธ์น่ะหนูก็ว่าอืมให้ไมค์ได้ได้ทำงานเต็มที่อ่ะเต็มศักยภาพที่ไมค์อยากเป็นเลย
เมื่อกี้บอกว่าอยู่ในขั้นที่ผู้ใหญ่รับทราบใช่ไหมครับคุณแม่ไมค์ฝากอะไรบ้าง กับให้เราดูแล
คุณแม่น่ารักค่ะ คุณแม่จะ
ครับ
เป็นกังวลในตัวไมค์ทุกๆเรื่อง <laughs> ก็ก็ก็
เออ แสดงว่าแม่แม่ไม่จะมาถามคุณตลอด
ก็ก็มีถามค่ะเวลาแบบ คือไมค์กับคุณแม่จะไม่ค่อยคุยแบบหมายถึงว่าแม่จะไม่กล้าถามไมค์ตรงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าไมค์เขาจะดุนิดนึงกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกจริงๆอ่ะผมว่า ผมมีเพื่อนหลายคนที่อยู่ใกล้ผมแต่ว่า คือคุณแม่เขาจะมีความมั่นใจในปุ๊กลุกว่าถ้าเกิดเรื่องไหนที่บอกผมไม่ได้เนี่ยถ้ามาบอกปุ๊กแล้วปุ๊กจะมีเหตุผลที่ทำให้ผมแบบ อืม ใช่
แสดงว่าพี่ปุ๊ก เอาอยู่ ปุ๊กลุกก็จะเอาอยู่อย่างนี้ป่ะคะ
หนูว่ามันอยู่แบบคือจริงๆวันเนี้ยหนูพูดจริงนะคะหนูว่ามันเป็นเรื่องที่ เรามีประสบการณ์ในวงการบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องความรักอะเนาะแล้วเราก็คิดว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากพูดว่าเฮ้ยเป็นอะไรกันแต่ อยากมั่นใจในตัวไมค์จริงๆว่าไม่ใช่แค่เรื่องของนิสัยเพราะนิสัยไมค์ดีจริงๆนิสัยไมค์ดีจริง
เฮ้ย ป้าแต่เขาก็เปลี่ยนไปเยอะม
เปลี่ยนไปเยอะ
ๆไม่นิสัยไมค์ดีไงแต่หมายถึงในเรื่องอื่นๆเรื่องแบบ
าก อ๋อ ใช่
แบบเรื่องอนาคตอะที่เราคิดว่าเราเราอยากเห็น
เออ
เราก็อยากให้เขาเป็นถึงแม้ว่าวันหนึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราลุกขึ้นมาพูดว่าเราคบกันแต่ก็คิดว่า เราจะเป็นเพื่อนที่แบบ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเขาตลอดไป
เออ
แต่พวกพี่
มันเรามันเรามองหลายเรื่องค่ะเหมือนแสดงว่าคนนี้ก็คือใช่แล้วแหละสำหรับเรา
ตอนนี้มั่นใจ
คือหนูคุยกับไมค์คนเดียวค่ะ
เอ้ย ละไมล่ะครับคุยกับปุ๊กคนเดียวหรือเปล่า
ไม้ละ
คนเดียวแน่นอนครับ
เอ้ย
อ่าโอ้คุยคุยได้แบบนี้ก็ต้องเรียกว่าแฟนแล้วล่ะค่ะ
ก็ตามนั้น
ให้ให้ให้คือหนูไม่หนูไม่ได้ติดนะคะไม่ได้ติดแต่ว่าไม่
อ่า
ก็ไม่ได้อยากจะแบบ คืออยากให้ไมค์
เออ
อยากให้ไมค์เขาเขาเป็นในแบบที่เขาอยากเป็น
เขาพูด อ๋อ เออพวกพี่เรียกแฟนได้เหรอเนาะ
อ่า
น้องออฟ
ได้เลยพาดหัวอะไรก็แฟนเลยไหม
เออ
แต่ครอบครัวของปุ๊กลุกว่าไงบ้าง
ชัดเจน
คุณพ่อคุณแม่รู้จักไมค์มานานค่ะแล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างสนิทกันกับไมค์ค่ะ
เออ
เขาเขาอยากแบบให้เราแบบว่ามองอนาคตหรือยังคะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงเรื่องอนาคต
โอเค
พอสมควรค่ะ
อืม อ่า
เรียกว่า
ก็อยากคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากให้หาเงินให้เต็มที่ก่อน
เออ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีละเนาะ
อีกนานไหมไม่
ถ้าพร้อมมั่นใจเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
นะพี่
ค่ะ
ครบสามสิบสาขาประกาศเลยไหมคะ
ประกาศเลย
ขอสักพันได้ไหมคะ
โอ้
อ่า
สิบมันน้อยไปนะ
หรอย
ขอสักพัน
แต่ว่า ขอเดือนหนึ่ง
ก็ต้องคาดคาดหวังพี่ๆจะช่วยเหลือแล้วก็ประชาสัมพันธ์ชานมไข่มุกของน้องนะคะ
จะออกจากนักข่าวมาเปิด
ค่ะโอเค
<laughs>
ซื้อซื้อแฟรนไชส์เนาะ
ค่ะ
คุณปูเห็นว่าเครียดมากอินสตาแกรมโดน แฮกเออ
โอ้ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าเจอแต่ไม้ไม้
จริงๆพูดตรงนะโกรธมากเอาเรื่องอ่ะ
ครับ
คือช่วงหลังๆไม่ได้ร้องไห้มานานมากแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ร้องไห้ได้จริงๆเพราะรู้สึกว่าแบบ เราทำอะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆค่ะอืมแล้วแม้กระทั่งแบบพี่ๆตำรวจก็แจ้งว่ายากจริงๆแต่หนูก็บอกว่าเออถ้าเกิดต้องใช้เงินอ่ะมากกว่าที่เขาเรียกหนูอ่ะสมมติแบบล้านหนึ่งอะหนูก็จะจ่ายนะ
ครับ คือเป็นรีดไถเลยเหรอ
คือเขารีดไถ่หนูประมาณสามพันห้าร้อย
สามแสนห้าอะไรประมาณเนี้ยถ้าเป็นเงินไทยอ่ะ
ถ้าเป็นเงินไทยเออจำประมาณประมาณ
ประมาณสามแสนห้าอะไรเงี้ย
ค่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เขาทำแบบนี้มากี่คนแล้วสำหรับหนู
อ๋อ
หนูก็เลยรู้สึกว่าเออแล้วอย่างบางคนที่เขาไม่มีกำลังที่จะจ่ายอย่างหนูหนูถ้าถามตรงๆหนูจ่ายได้แต่ทำไมเราต้องเอาเงินให้มิจฉาชีพอะเออแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาไม่ควรค่าที่จะแบบ ได้จากแล้วมีชีวิตต่อไปแบบได้ใช้เงินจากเราอะ
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาสืบแล้วว่าเป็นคนต่างชาติ
คิดว่าเป็นต่างชาติแน่นอนนะคะเพราะว่าเบอร์ที่โทรมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ภาษาที่เขาพยายามเปลี่ยนในในในระบบอะค่ะ
เห็นว่าโชคดีมากได้พี่อ้ามกับพี่โป๊ปคอยช่วย
ใช่ใช่ค่ะก็พอดีว่าพี่อ้ำติดต่อไปให้กับทาง
ยื่นเรื่อง
Facebook ซึ่งซึ่งเป็นพี่ป๊อปปี้ชื่อพี่ป๊อปปี้พี่ป๊อปปี้ก็รีบปลดปลดปลดเขาเรียกว่าเหมือนเขาเขาถือ user หนูอยู่ก็คือปลดคนนี้ออกแล้วก็ส่งอีเมลใหม่มาให้ให้ให้หนูสมัครอีเมลใหม่แล้วก็ส่ง
ครับ
password ไปที่อีเมลใหม่
อ๋อ
แล้วเขาบอกวิธีป้องกันไหมอะว่าไม่ให้โดนซ้ำอะไรแบบเนี้ย
คือจะบอกว่า หนูเองก็ก็หนูเองก็คงยุ่งจริงๆที่ไม่ได้เห็นข่าวอะค่ะที่แบบการส่งลิงก์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราคือจริงๆก่อนหน้านี้หนูเคยโดนเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์การใช้เพลงซึ่งเหมือนหนูอะไปใช้เพลงที่มันอยู่ในแอปพลิเคชันนะคะแล้วเราไม่รู้ว่ามันเป็นการละเมิดแล้วสุดท้ายพอมันละเมิดปั๊บเราก็ถูกลบรูปนั้นไปแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ย
อืม
รับเราไปทำอะไรอีกแล้วเหรอเฮ้ยเราก็พยายามจะรับผิดชอบเอาง่ายๆสุดท้ายกลายเป็นว่าเราไปส่งลิงก์กับ password ให้เขาแบบ ขนาดส่ง โอ พี ที อ่ะเราก็ยังรู้สึกว่าแบบเออข่าวเขาก็มีตำรวจก็บ่นหนูว่าข่าวเขาก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกว่าคือหนูคิดว่าหนูแบบไปละเมิดจริงๆหนูก็อยากแบบเหมือนรับผิดชอบส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะทำไมเราถึงรักอินสตาแกรมยิ่งชีพขนาดนั้นถึงแบบว่าถ้าเกิดเขาเรียกค่าไถ่ก็ถึงจะจะยอมจ่ายให้มันเป็นอะไรมันเป็นความทรงจำดีๆของเราเหรอ
คือ คือเขาว่าเรียกค่าไถ่อะไม่จะไม่ได้จะจ่ายแต่อยากจับตัวคนที่ คนที่ทำแล้วก็คิดว่ามีอีกหลายชีวิตมากรวมถึงคนที่เขาไม่ได้มีเงินที่จะจ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังจากที่ได้คืนมาก็มีคนติดต่อมาเยอะมากๆจริงๆแล้วก็แบบบางคนเป็นร้านค้าที่ใช้ไว้ประกอบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกนี้ก็คือมาขโมยเขาไปแล้วเขาก็ต้องมาสร้าง account ใหม่ซึ่งไม่มีฐานลูกค้าอยู่เลย
แต่หนูไม่ได้รับความเสียหายถึงแบบว่าคนเอาไปปลอมแปลงแอบอ้างชื่อของ
มีส่งมีส่งของหนูอะค่ะไปไปให้อีกหลาย account เลยว่าว่าเขาละเมิดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือตอนนี้ทางตำรวจก็คือขอข้อมูลย้อนหลังทั้งหมดเกี่ยวกับว่าเราคลิกไปที่อะไรบ้าง
อืม
แล้วเราคอมเมนต์ใครไปบ้างที่มันไม่ได้มาจากเราอะค่ะเพื่อที่จะตามตัวของของมิจฉาชีพให้เจอ
ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นไงบ้าง
ตอนนี้คือตำรวจกำลังเหมือนดูประวัติการค้นหาของหนูอยู่ใน Instagram
แล้วอินสตาแกรมหนูก็เล่นได้ปกติแล้ว
เล่นได้ปกติแล้วค่ะ
เรามาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเปลี่ยนรหัสอะไรอย่างนี้
เราต้องฉลาดในการใช้ชีวิตจริงๆเขาเรียกว่าโจร สี่จี นะคะคือในอนาคตจะเป็นโจร ห้าจี หรือเปล่าคือเขาบอกว่า ต่อให้เขาจะเช็คอินว่าตุรกีบางทีอาจจะอยู่ ต่างประเทศอื่นๆใดๆก็ได้เพราะฉะนั้นก็ก็อย่าให้
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไอ ดี password กับใครรวมถึงแอปพลิเคชันอะไรก็ตามที่มันลิงก์ ไอ จี เขาเรียกว่าอะไรคะ ไอ ดี กับ password อะไม่ควรเล่นเลยค่ะ
อืม อย่างเช่นแบบไปพักตามสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ย
ก็ไม่ควรใช้ Wi-Fi
ใช่บางคนใช้ Wi-Fi แล้วไป login มี password นู่นนี่ก็ลืมเอาออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะอันตราย
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนั้นไมค์ก็ออกตัวแบบโมโหแรงเหมือนกันแทน
มากต้องรอบคอบ โมโห
เออ
โมโหคือทำไมแบบอาชีพแบบเนี้ยมันยังอยู่บนโลกได้ไงมันมันไม่ยุติธรรมเลยเราก็คุยกันแหละถ้าเกิดมันจะเอาเงินอ่ะให้มันเอาไอจีไปดีกว่าแต่ถ้าเกิดเราต้องใช้
ไม่ได้
แต่เนี่ยไม่ได้
เอาไม่ได้เหมือนกัน
แต่นี่ไม่ได้ไง
ไม่แต่
เออ
ไม่แต่ถ้าเกิดต้องใช้เงินเพื่อให้แบบเอามันคืนมาอย่างถูกต้องอ่ะเราจะทำ
อ๋อ
อ่า
แต่คิดว่าถ้าเอาไปก็คือไม่เล่นแล้วนะเพราะว่าก็เล่นหนูไปเล่นมาตั้งแต่ปีสองพันสิบต้นๆนะคะสิบสองอ่ะสมัยรูปคือขอลบออกได้ไหมตอนต้นอ่ะเข้าใจไหมเออเราก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้าจะขโมยไปแล้วจะไม่มีใครช่วยเหลือก็คือไม่เล่นแล้ว
แต่เขาแรกๆแต่เราโชคดีเพราะว่าแค่อาทิตย์เดียวเราก็สามารถกลับมาได้
ใช่ใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยเหลือจริงๆรวมถึงพี่ๆตำรวจรวมถึงพี่อ้ำแล้วก็พี่ป๊อปปี้ฝั่ง Facebook ด้วยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ